ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตาม เตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน โรงเรียนบ้าน Nongkungmaischool ภายใต้การบริหารงาน โดยนายพนัส ด้วงเอก รักษาการในตำแหน่ง ครูบุและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้า คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านที่ หนึ่ง โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดีนักเรียนมีความสุข โรงเรียนบ้าน Nongkungmaischool ได้ดำเนินการปรับภูมิทัศน์รอบๆ โรงเรียน มีการจัดบรรยากาศห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาด สวยงาม ปลอดภัย และเป็นระเบียบ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา ประสานงานร่วมกับชุมชน และภาคีเครือข่ายในการพัฒนาโรงเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีความกระตือรือร้นในการเรียน มีความพร้อมด้านการเรียน นักเรียนมีความรู้ มีสมรรถนะ พร้อมด้วยคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการปลูกจิตสำนึก รักถิ่นฐานบ้านเกิด เทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านที่สอง ด้านการจัดการเรียน การสอนทางไกล ดี แอล ที วี โดยครูมีความรู้ความเข้าใจ ในหลักสูตรสาระการเรียนรู้ที่สอน ได้จัดการเตรียมคู่มือครู แผนการจัดการเรียนรู้ จัดเตรียมใบงาน พร้อมนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่สาม ด้านหลักสูตรสถานศึกษา
ในระดับปฐมวัย นักเรียนในระดับปฐมวัยมีทักษะการสร้างงานศิลปะที่สร้างสรรค์ ภาพฉีกตัดปะ การวาดภาพระบายสี และจัดการเรียนรู้บูรณาการ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา คือ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการการจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ด้านที่สี่ ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้มีการนำผลการทดสอบระดับชาติมาศึกษาวิเคราะห์ หาสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่จะต้องมีการปรับปรุง เพื่อนำไปพัฒนาผู้เรียนและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่อไป ด้านที่ห้า การส่งเสริมพหุปัญญาในโรงเรียน โรงเรียนได้มีการสนับสนุนครูผู้สอนหรือผู้ปกครองให้สังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนระหว่างที่อยู่ในโรงเรียนหรือที่บ้าน มีการรายงานผลการคัดกรองของผู้เรียนในระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ด้านที่ หก ด้านการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนมีสื่อการอ่าน และนวัตกรรมการอ่านที่มีคุณภาพ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และมีการคัดกรองการอ่านในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เพื่อรายงานผลการคัดกรองอ่านของผู้เรียน นโยบายที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้มีการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บูรณาการเทคโนโลยี เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีแนวทางการติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ตามนโยบายอย่างสม่ำเสมอ ขอขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ